รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับรัฐมนตรีช่วยและก็ทางสพฐนะครับที่ได้มีโครงการสุขาดีมีความสุขนะครับเป็นโครงการที่อยากให้สถานศึกษาทุกโรงในประเทศไทยนะครับรวมทั้งในจังหวัดสงขลาด้วยนะครับได้มีห้องน้ำที่สะอาดนะครับสุขถูกสุขลักษณะนะครับที่สำคัญคือใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับระหว่าง คุณครูกับนักเรียนนะครับวันนี้เรา มีห้องน้ำนะครับแนวใหม่ ที่ไม่แยกระหว่างห้องน้ำครูห้องน้ำเด็กนะครับเราจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับที่แยกชายหญิงนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลาศ สอนภูสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสะเดาขรรค์ชัยกัมพลานนท์อนุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สงขลาสตูล นโยบายของท่านผอ.ประสิทธิ์หนูกุ้งนะคะ ก็ได้ มอบนโยบายให้โรงเรียนได้ทำสถานศึกษาปลอดภัยโรงเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาและสมาคมศิษย์เก่านะคะ ได้ให้ความสำคัญ พวกเรานะคะได้ดำเนินการก่อสร้างห้องน้ำให้เพียงพอและทันสมัยสะดวกสะอาด ที่สำคัญสร้างความภาคภูมิใจให้กับนักเรียน นักเรียนมีความสุขเวลาได้ใช้ห้องน้ำค่ะ สอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านพลตำรวจ เอกเพิ่มพูนชิดชอบที่ให้มีโครงการสุขาดีมีความสุข ซึ่งถือว่าเป็นความสุขของเด็กๆและคุณครูทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับเมื่อก่อนนะครับโรงเรียนของเราก็ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับด้านสุขอนามัยของห้องน้ำครับแต่รวมถึงบรรยากาศความสวยงามทำให้ความน่าใช้ของห้องน้ำลดลงรวมถึงจำนวนห้องน้ำมีไม่เพียงพอกับจำนวนของนักเรียนทั้งโรงเรียนครับแต่เมื่อมีโครงการสุขาดีมีความสุขขึ้นมาทำให้มีการสร้างห้องน้ำปรับปรุงห้องน้ำให้ดียิ่งขึ้นทำให้ห้องน้ำ มีจำนวนที่รองรับกับนักเรียนทั้งหมดของโรงเรียนได้รวมถึงมีความสวยสะอาดปลอดภัยและถูกสุขลักษณะอนามัยทำให้นักเรียนที่มาใช้ห้องน้ำใช้ห้องน้ำอย่างมีความสุขครับ
ค่ะในเมื่อเรามีห้องน้ำที่สวยสะอาดและดีขนาดนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนที่เข้ามาใช้บริการห้องน้ำนะคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดค่ะ เพื่อทำให้เรามีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะสะอาด และก็ปลอดภัยแบบนี้ใช้ตลอดไปค่ะ